สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ช่อง Happy Very Nuch ของเรานะคะ มีเรื่องสนุกสนุกจะเล่าให้ฟังค่ะโอ้ยเสียงรถตำรวจ มีอะไรที่ไหนเนี่ย มาคุยเรื่องของเราต่อดีกว่า คือเมื่อเช้านี้นะคะ ตอนที่นุชจะเดินไปขึ้นรถไฟนะคะ แล้วก็เดินมาตามทางเดินที่นุชเคยพาเดินมานะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้ นุชก็เจอ เอ่อ กวางค่ะ กวางตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆ มันกำลังกินหญ้าหรือกินอะไรอยู่อยู่สักอย่างนี่แหละค่ะ แล้วทีนี้ นุชเห็นเห็นกวางใช่ไหมคะ นุชก็รีบหยิบกล้องขึ้นมานะคะเพื่อนๆ แต่ว่า เรา ถ่าย ถ่ายวิดีโอไม่ทันค่ะ ก็เลย ได้เป็น ได้เป็นคลิปแทน เอ้ย ไม่ใช่สิ <laughs> เพี้ยนใหญ่ละ ถ่ายวิดีโอไม่ทันค่ะ ก็เลยได้เป็นภาพแทนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนุชจะพาไปดูนะคะว่าตรงเป็นตรงบริเวณไหนนะคะ เดี๋ยวเราเราเดินกันไปเรื่อยๆนะคะ พอหยิบกล้องขึ้นมาเนี่ย มันถ่ายเป็น เป็นเป็นวิดีโอไม่ทัน เพราะมันเร็วมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าท้ายท้ายคลิปนุชจะ มี มีรูปให้ดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามาดูสถานที่ก่อน เนี่ยค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆ เนี่ยเขายืนอยู่ ตรง ระหว่างต้นไม้สองต้นเนี่ยค่ะ นุชก็เลยได้เป็นภาพนิ่งมา ก็เลยอยากให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ เวลาที่ เอ่อตรงท้ายคลิปนะคะ มันจะมีรูปใช่ไหมคะ เพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆสังเกตดูว่า ขนของกวางนะคะ สวยแล้วก็ จะเรียกดีว่าอะไรสมบูรณ์มากเลยค่ะ เงา มันวาวมากกว่าไอตัวที่นุชเห็นที่บ้านซัมเมอร์อีกนะคะเพื่อนๆ ไอตัวที่บ้านซัมเมอร์ที่นุชเห็นนั่นขนมันไม่สวยค่ะ มันร่วงร่วงหลุดหลุดยังไงไม่รู้ อันนี้จะเป็นเป็น เป็นป่า ช่วงนี้จะหนาแน่นไปด้วยต้นไม้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ บริเวณนี้ค่ะ ที่ทางที่เราเดินกลับบ้านเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราลองดูกันไปนิดหนึ่งเนาะ ตอนนี้เริ่มเริ่มมีต้นไม้ปกคลุมมากแล้ว คือใบมันเริ่มเยอะขึ้นค่ะ มันก็จะเขียวๆแบบนี้ วันนี้อุณหภูมิที่ Sweden นะคะก็ประมาณ สิบห้า องศานะคะ เพราะว่าที่นุชถ่ายคลิปนี้เป็นช่วงเวลา บ่าย บ่ายสามโมงครึ่งนะคะ นี่ก็เลยค่อนข้างร้อน แต่เมื่อเช้าเอ่อตอนที่นุชจะไปทำงานนี่อุณหภูมิประมาณ สิบเอ็ด องศา ก็ต้องมีเสื้อแจ็คเก็ตบางๆนะคะ พอช่วงบ่ายๆเราก็ เราก็ต้อง ถอดออกอ้อไหนๆเราก็ เดินมาดูตรงนี้กันแล้วนะคะ เดี๋ยว มันมี บนต้นไม้นะคะ มันมีคนไปสร้างบ้านเอาไว้ นุชไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงโซนไหนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรา เราเรา ลองเดินหาก่อนไหมคะ นุชก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำแล้วก็ ทำไว้เพื่ออะไร ก็ไม่รู้นะคะ มันไม่น่าจะมีคนไปอยู่ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะมันสูงมากๆโอ้ดูเหมือนว่านุชจะเจอแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเนาะ มันจะว่าเด็ก เด็กทำก็ไม่น่าจะใช่นะคะ เพราะว่า มันดูแล้วมันก็ไม่น่าจะง่ายไอการที่เราจะไปสร้างบ้านไว้บนนั้น มันต้องไปอีกมุมหนึ่งนะคะ เดี๋ยว รอให้มันไปมุมที่มันมองเห็นชัดๆก่อน เราเดินไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวนุชจะซูมให้ดูนะคะ อันนี้เราก็ดู ความเขียวขจีของต้นไม้ไปพลางๆก่อนเนาะ นู่นเจอแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนุชจะซูมให้ดูนะคะ มันจะเรียกว่าอะไรดี เราจะเรียกมันว่า บ้านทาซานได้ไหม นี่ค่ะซูมไปแล้วซูมไปแล้ว เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้เราลองยกยกกล้องขึ้นไปนิดนึง อืม มันมองไม่ค่อยชัดเนาะ มันมีต้นไม้ต้นนี้บังอยู่ เดี๋ยวเรา อุ้ยอุ้ยขอโทษค่ะ เดี๋ยวเราลอง ย้ายมุมดูนะคะเพื่อนๆว่ามันจะเห็นชัดไหม ตรงนี้น่าจะพอเห็นเนาะ นี่มันลักษณะ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆ เดินต่อไปอีกนิดนึง จะได้เห็นชัดๆหน่อย อย่าเพิ่งเวียนหัวนะคะ กล้องมันยุกยิก เนี่ยค่ะเพื่อนมุมนี้น่าจะเห็นชัดที่สุดนะคะ เนี่ยค่ะมันเหมือนมันเป็นบ้านนะคะ แต่ว่ามันอยู่บนต้นไม้สูงเลย เดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปที่เดิม เห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ย สูงมากๆเลย แต่นุกก็ไม่เคยเห็นว่า จะมีเด็กคนไหนขึ้นไปเล่นบนนั้นนะคะ พอดูดูแล้วเนี่ย มัน ไม่มีทางขึ้นหรอกค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะ อันนี้เราก็ ผ่านไปดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อซะก่อน เนี่ยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถือโอกาสอัปเดตทางเดินกลับบ้านซะเลย ถ้าไงแล้วก็เดี๋ยว ท้ายคลิปนะคะ จะมีรูปภาพกวางตัวที่ ยืนสบตากับนุชเมื่อตอนเช้านี้นะคะ เดี๋ยววันนี้วันศุกร์แล้ว เดี๋ยวนุชจะต้องไปที่บ้านสวนแล้วก็ ที่บ้านซัมเมอร์นะคะ แล้วเดี๋ยวนุชจะ พาไปดูว่ามีดอกไม้ใหม่ๆอะไร เพิ่มมาบ้างนะคะสำหรับ คลิปนี้ก็ คงจะเท่านี้ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่อยากจะ มาเล่าให้ฟังเรื่องเห็นกวางเมื่อเช้านะคะ ก็ เพื่อนๆฟังแล้วอาจจะนึกว่า โอ๊ย อะไรเนี่ย แต่แอบถ่ายหมาเขา มีคนเขาพาหมามาเดินเล่น ก็ อันนี้นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้เราก็ คงจะเท่านี้ก่อน เอ๊ะ หรือว่าเราจะไปส่องดอกไม้ ที่อพาร์ตเมนต์ข้างๆด้านซ้ายมือนี้นิดหนึ่งก่อน ไปดูดอกไม้กันต่อเลยนะคะ ด้านซ้ายนี้นะคะ โอ้ย แผนกล้องไวไปหน่อย เดี๋ยวนุชพาไปดูว่าเขามีดอกไม้อะไรบ้างนะคะ ตามไปเลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เดินต่อเนื่องมา จากตรงที่เมื่อกี้ที่ นุชเดินผ่านมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น อพาร์ตเมนต์ที่เขาสร้างใหม่ ตอนนี้เขาก็เริ่มมี ดอกไม้สวยๆให้เราดูแล้ว ไอ้ตรงสีขาวๆนั่นนุชก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันคือดอกอะไรนะคะ เราเข้าไปดูกันหน่อยไหม โอเค น่าจะเป็น ดอกอะไรสักอย่าง สวยๆ ไม่รู้ดอกอะไรนะคะเนี่ยเพื่อนๆ สวยดีเหมือนกันเนาะ ยาวไปนู่นเลยค่ะ เห็นไหม ยาวไปนู่นเลย สวยดี แถบนี้ก็มีนะคะ ฝั่งซ้ายมือ เดี๋ยวนุชถ่ายให้ดู นี่ อันโน้น เดี๋ยวเราเดิน ไปดู ดอกอื่นกันต่อเลยนะคะเพื่อนๆ นุชเห็นดอกไม้อีกต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราแวะเข้าไปดูใกล้ๆกันเนาะ จะคล้ายๆกับที่ บ้านซัมเมอร์ของนุชนะคะ คล้ายๆกับดอกไม้สีม่วงนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาจะเป็น ม่วงอ่อนนะคะ ของเราจะม่วงจะเข้มกว่านี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า มันเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเดินหาดอกมันก่อน นี่อยู่นี่ค่ะเพื่อนๆ สวยไหม สีม่วงอ่อนๆ สวยดีนะคะ ตรงนี้ก็มี นี่ค่ะเพื่อนๆ แอบอยู่ใต้นี้ แล้วก็อันนี้นะคะ สีม่วงเหมือนกัน อุ้ยสีขาวก็มีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว นุชพาขึ้นไปดูนะคะ นี่สีขาว โอ้ยเราต้องขึ้นมาบนเนินเขา นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ สีขาว อันนี้ก็สีขาวเหมือนกันนะคะ เห็นไหม แล้วก็มีอันนี้ด้วยสีขาว เดี๋ยวเราเดิน แวะเข้าไปดูในนี้กันบ้างนะคะ ไม่รู้ว่ามีดอกไม้อะไรให้เราดูบ้าง นี่ก็จะเป็นที่นั่งเล่น ของคนที่อยู่โซนนี้นะคะ ไม่รู้มีดอกอะไรสีม่วงๆนี้ เราเข้าไปดูนิดหนึ่ง อันนี้เหมือนคล้ายๆที่นุชเห็น ที่บ้านสวนเหมือนกันนะคะเนี่ย ใกล้เคียงกันเลยค่ะ ข้างหน้าก็มีนะคะ ไม่รู้น่าจะเหมือนดอกไม้เดียวกัน เหมือนสีม่วงๆเนี่ยค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ งั้นก็เรามาจบคลิปอันนี้กันด้วยดอกสวยๆอันนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เฮโด